ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ Roblox Map Anime Dimension นะ วันนี้ก็มารีวิวเจ้าโกคูนะครับผมจากเรื่อง Dragon Ball เนาะ เราต้องเลี่ยงลิขสิทธิ์ไหมต้องแบบโกจูอย่างนี้ <laughs> เหมือนใน กินทามะนะครับผม น่าเสียดายนะครับที่ไม่มีตัวละครจากเรื่องกินทามะเข้าเกมนี้มาอยากให้มีเหมือนกัน โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอย่างเดิมนะ ไปดู skill ของโกคูร่างแรกกันดีกว่า เพราะว่าโกคูก็มีร่างที่เป็นร่างเก่งที่สามารถใช้ rate token ซื้อได้ก็คือร่าง Ultra Instinct นะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้มารีวิวทีหลังเนาะ วันนี้ก็ไปดูร่างนี้กันก่อน โอเค เมื่อเข้ามาถึงคราวนี้ก็ไม่ลืมละ เปิดโหมด No Cooldown ไว้ละกัน ถ้าต่อยโกคูก็ วิ อ๋อ โอเค เหมือนเดิม นึกว่ามันปล่อยพลังนะตอนแรก อ่ะ ท่าหนึ่ง ปล่อยพลัง ย่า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  แต่ต้องใกล้มากเลยนะ แต่ว่ารู้สึก skill จะค่อนข้างกว้างอยู่นะ ไหนลองไปตรงหมู่หน่อย มาดูหลายตัวหน่อยว่า skill โดนหมู่ไหม โดนตัวเดียวจริงอะ โดนตัวเดียว โอเค ปล่อย2มือแต่โดนตัวเดียวนะ โอเค มาท่าที่2นะครับผม <laughs> ทำไมโกคูมันดูกระจอกมากเลยอะ ไหนปล่อยด้านนี้หน่อย ก็ยังโดนตัวเดียว โอเค ถึงว่าไม่ค่อยมีคนใช้นะ จริงๆก็ไม่มีใครใช้แล้วครับ ตัวเริ่มต้น โอเค ท่าที่3 พลังขึ้นเตา อันนี้โดนหลายตัวได้นะ ทะลุได้ โอเค ท่าที่4น่าจะเป็นบอลกิงกิปะ ใช่จริงด้วย ระเบิดตู้ม อ๋อ skill ก็ประมาณนี้เนาะ ก็โกคูนั่นแหละ อ่ะ เดี๋ยวเราเอาไป test จริงกับคาเนกิกันนะ โอเคครับผม แน่นอนว่าถ้าเราจะ test ตัวอย่างนี้จะไปด่านไหนได้นอกจากคาเนกินะครับผม ถือว่าผมได้ทั้งรีวิวด้วยแล้วก็ได้ทั้งเก็บเพชรไปด้วยเนาะ เอาละมาเริ่มกันปุ๊บ สิ่งที่เราทำก็คือกด X <laughs> เป็นการแอบโกงการรีวิวนิดนึงนะ แต่ว่า ตัวมันค่อนข้างกระจอก ถ้าเราไม่กดนี่อาจจะรอกันเป็นชาติเลยนะครับ กว่าจะจบด่านหนึ่ง โอ้แต่จริงๆโกคูนี่ก็ ดีนิดนึง ถ้าเกิดวิ่งเข้าไปใกล้นี่ damage มันโดนหมู่อยู่นะ เนี่ย แต่ว่าอิจิโกะน่าจะ skill เคลียร์ง่ายกว่านะ เพราะว่ารู้สึกว่า skill มันจะต้องแบบ รอชาร์จไปหน่อย อย่างเช่นเนี่ยพลังขึ้นเต่ามันทะลุได้ แต่ว่ามันต้องยืนนิ่งๆ แล้วก็ชาร์จแถมไม่มี iframe ให้ด้วยนะ ปล่อยพลัง โอ้ย โอ้ยต่อยก็ไม่โดนสักที กด X วิ่งดีกว่า โกคูติดปีก ยิงใส่เร็ว ผลไม้ปีศาจนี่แน่ ปุ๊บ คราวนี้เราก็เคลียร์ยังไงดี กาโร่ดีไหม กาโร่ไปเลยแล้วกัน ขี้เกียจรอ โอเค ไป เซตหนึ่ง อันนี้ ได้หมด โอเค ตัวละครแรกๆก็อาจจะเหมือนมารีวิวผลไม้ปีศาจกับ ตัวแอซิดมากกว่าเนาะ เพราะว่า ตัวมันไม่มีใครใช้อยู่แล้ว พูดทุกคลิปเลย แต่ว่ามันอย่างนั้นจริงๆเลย นี่พลังขึ้นเต่า ใครเอามาเล่นด่านนี้จริง ถ้าเลเวลเหมาะกับด่านนี้ผมบอกเลยว่า <laughs> มีแต่ต้องให้คนอื่นช่วยแบกนะ เพราะว่าตัวมัน ไม่มีประโยชน์เลย เอาไปเล่น 1/1 เอาจริง <laughs> ผมยังไม่รู้เลยว่าต้องเล่นกี่นาทีให้ผ่านเนี่ย ถ้าเลเวล1จริงๆเนี่ย โอเค ไปเคลียร์อีกฝั่งหนึ่งกัน มีสายเคลียร์ให้ โอเค เดี๋ยวนั้นใช้ปืน โอ้ ปืนยิงก็ไม่ต้อง เนี่ยดู skill มันใกล้มากเลยนะ โกคูเนี่ย มาถึงบอสละ วิ่งใส่เลยทีนี้ เข้าไปบอลคิงกิใส่ลูกเดียวน่าจะตายอยู่นะ จริงๆใช้กาโร่ก็ได้นะ แต่ผมอยากลองเฉย <laughs> เอาชิบหาย ดันไปกด X จะให้กดให้มันวิ่งเร็วหน่อย ไม่เป็นไร ถือว่ามารีวิวแล้วกันเนาะ ก็สำหรับโกคูก็น่าจะประมาณนี้แหละครับ skill เอาละครับ ก็จบไปสำหรับเจ้าโจ <laughs> เอาละครับ ก็จบไปสำหรับเจ้าโกจูจากเรื่องกินทามะนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ โกคูจากเรื่องดราก้อนบอล โอเค ก็การรีวิวน่าจะมีเท่านี้เนาะสำหรับร่างแรกก็เอาไว้ถ้าเกิด วันหลังเดี๋ยว ไปถึงเจ้าตัว Ultra Instinct เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวให้ละกันเนาะสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ชอบก็ช่วยกันกดไลค์กด sub กดแชร์กันหน่อยเนาะสำหรับวันนี้มีเท่านี้ไปแล้วครับ บายจ้า